In their tongue, he is Dovahkiin, Dragonborn.
What the fuck?
ครับ ดาวน์โหลดเวลานี่เกมที่หนึ่งภาพเลย โอ้เรามานั่งที่กดยำๆเลย มาจะกอดไอ้ชิงมาก่อนเออเออ เออจอแตกอีอี อียำยำอันนี้คืออียำยำอันนี้คืออียำยำอียำแล้วเจสเป็น โอ้โหตอน วะ เฮ้ยโอ้ชิต อี อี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  โอเคเยี่ยมปิดโอ้ย double kill เฮ้ยกำลังยิงปืนโอ้โดนยิง headshot เฮีย เฮ้ย โอ้ ไอ้ช่างมันไปครับ เฮ้ยยะ ครับโจมตีพร้อมกับใช้ skill ไปด้วย อย่าลืมมันนะครับลืมไม่ได้ครับ อืมอืมอืม เออยังไงดี play game อ่า อะไรเนี่ย new game continue ไม่ได้ครับทำไมมันกดไม่ได้วะ new game เออเอ้ยเอ้ย เอาแค่ easy โอเคผมว่าเราเอาแค่ medium นี่แหละครับโอเคถ้างั้นไปเลยเย่ let's go โอ้เอาแล้วครับเอาแล้วครับอืม สนุกแน่สนุกแน่ครับงานนี้นะครับอ่าก็ได้เปิดตัวกันแล้วนะครับกับเกม Bioshock Infinite นะ ครับโอเค
Are you afraid of God?
อืมทำไมหน้าจอมืดเดี๋ยวขอเพิ่มเสียงนิดนึงนะครับ อ่า โอเค The Mind of Subject will describe อะไรสักอย่างหนึ่งปีหนึ่งเก้าหนึ่งสองนะครับ Coes of
Are you going to just sit there?
ไม่ โอ้ยโอ้ยดัง ดัง
As compared to what? Standing?
Not standing, rowing.
ใครวะ มันพูดอะไรกัน
Rowing?
นะครับเอ
Hadn't planned on it.
So you expect me to shoulder the burden?
่อ เฮ้ยไม่ให้กล่องเลยวะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง option ไม่ต้องหรอก
No,
เอ้ย
but I do expect you to do all the rowing.
แป๊บหนึ่งนะเด้อแป๊บหนึ่ง เออ มาต่อ
And why is that?
ครับ
Coming here was your idea.
โอ้ยต้องไม่ปรับอะไรเยอะ
My idea?
แยะนะเนี่ย
I made it very clear that I don't believe in the exercise.
แค่อะไรเอ้ย
The rowing?
ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะไปไหนนะครับโอเคก็
No. Imagine that's wonderful exercise.
Then what?
หันมองรอบๆหันมองรอบๆนี่ข่าวว่า
The entire thought experiment.
ภาพสวยครับเกมเนี้
Excuse me.
ย
How much longer?
หามาลองเถอะ
One goes into an experiment knowing one could fail.
อะไรก็ไม่รู้ นะครับเปิดกระเป๋าดู
But one does not undertake an experiment knowing one has failed.
นิดหนึ่งเอ้ย โห ปืนพกปืนพก
Can we get back to the rowing?
มันแรงหรือเปล่ามัน
I suggest you don't.
แรงหรือเปล่าไม่แรงไม่ชอบนะ
We're never going to get there.
ครับมามีกุญแจด้วยมีเด็กผู้
No, I mean I'd greatly appreciate it if you would assist.
หญิงที่ชื่ออลิซาเบธนะครับ
Perhaps you should ask him.
อะไรอลิซาเบธ
I imagine he has a greater interest in getting there than I do.
ต้องหามันนะครับ โอเคก็
I suppose he does.
เฮ้ย
Why not?
เฮ้ย เห็นอะไรลางๆแล้ว โอ้โห
He doesn't row?
นั่นมันที่วิทวอร์นี่หว่า
Ah, I see what you mean.
ตอน นี้ฝนก็ตกอยู่นะ ตอนนี้เราอยู่กลางทะเลนะครับ ทะเลสีไอ้สีสีดำ
We've arrived.
อืม ทะเลสีดำมันไม่สีเขียวนะครับ เอาทะเลอะไรสีเขียว เฮ้ย E กด E อ่า ไป คนอื่นเขากดโอ๊ะเฮ้ย กด F กันนะ แต่ผมกด E นะครับโอเค
Shall we tell him when we'll be returning?
เอ่อ ถ้าตอนแรกที่ผมอัดไว้ผมเล่น
Hey!
แบบ Middle ใช่ไหมครับผมคงไม่เล่น
Is somebody meeting me here?
hard หรอกครับ มัน คงยากเกินไป
It does seem like a dreadful place to be stranded.
อ่า
Well, maybe there's someone inside.
เปิดประตูนี่เหรอ แล้วทางอื่นน่ะ ได้ข่าวเกมนี้เกมแนวเก็บของด้วยไม่ใช่เหรอครับ นั่นไง นั่นไง ของเลย โอเค เราเข้าไปก่อน อ๊บ มีใครอยู่ไหม
Excuse me. It's Booker DeWitt.
ไม่มีใครอยู่ เข้าไปนะ
I, I guess you're expecting me?
โอเค ไม่น่าจะมีใครอยู่นะครับ โอ้ นี่หน้าเราเองนะครับ อ่า ออฟเด ซิม
Good luck with that, pal.
นึกว่าอะไรโอ้วิ่งวิ่งวิ่ง เอา
Is anyone here?
เอ่อ มีใครอะไรไหม
Hello?
เปิด เปิดไมโครโฟนนะครับ อ่า อะไรอ่ะ ดูอะไรอ่ะ ไม่เห็นมีอะไรเลย อ๋อ มันจะหาสัญญาณครับ โอเค ก็วิ่งไปกันต่อ โอ้ยเปิดน้ำไว้ โอ้โอ้มันมีอะไรอ่ะ วิ่งไปครับ กระจก กระจก โอ้ย นั่นมันเมือง หูใครเห็นเมืองไกลๆบ้างครับ นี่ใครวะ
Shit.
เอ่อ อันนี้ don't respond us โอ้ช่างมัน ขึ้นไปต่อนะครับ ขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งนะครับ อ่า ได้ ได้ยินว่าสูง เฮ้ย ประตูนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ ขึ้นไป ขึ้นไป เอ่อ อะไรครับ ทำไง
Wait a minute, that card.
อ๋อ ต้องสั่งตามที่มันบอกอะครับ หนึ่ง สอง อ่า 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 เยี่ยมไปเบย เยี่ยมไปเบยนะ วิ่งวิ่งวิ่งแล้ว อุ้ย อุ้ยหลอนหลอนอยู่ดีสีแดงครับหลอน
What in the world?
อุ้ยหลอนหลอน อุ้ย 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 วิ่งวิ่งกระโดดกระโดดเออ โอ้โห หลอนหลอนซะจริงๆนะครับ หลอนมากหลอนมาก กระโดดข้ามไม่ได้ ทำไมวะ อุ้ยนี่มันเงินนี่หว่าโห ไปครับ อะไรเหรอ เฮ้ยหลอนโอ้โหหลอนหลอน สีแดงโอ้กลัวกลัวกลัวผมกลัวสีแดงโอ้โหท้องฟ้าสีแดงครับโอ้โหโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไร โอ้เอาแล้วเอาแล้ว อ่านไปไปแล้วเข้าไปนะครับโอ้มีที่นั่งด้วยเย่ เออ เออ
All right. Looks like they expect me to sit in their fancy chair.
เออ ทำไมมันนั่งไม่ได้ทำไมทำไมใครก็ได้บอกทีอ๋อต้องคุยเสร็จก่อนนี่เองนะครับ อืมไป
So now.
อุ้ย เฮ้ยอยู่ดีโดนล็อกครับเฮ้ย
Go!
Make yourself ready, Pilgrim.
อะไรเนี่ย
The bindings are there as a safeguard.
โอ้ โหเครื่องจักรสุดยอดทันสมัยนะปีหนึ่งเก้าหนึ่งสองมันมันมีขนาดนี้แล้วเหรอครับ เอ๊บโอ้โอ้โหปิดปิดปิด
Uh, no!
อุ้ยอุ้ยล่วงล่วงล่วงอ้าวปืนพกเราทำไงดีครับ
No, no, God damn it!
Ascension.
อ้าวปืนพกเราไปแล้วครับ เฮ
Ascension in the count of five.
้ย
Count of four.
No, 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 no.
no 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 no
Three. Two. One.
No!
โอ้โอ้โห
Ascension.
พุ่งทะยานสุดสู่ท้องฟ้านะโอ้โหสูง
Ascension.
มาก
Five thousand feet.
อะไรเนี่ย ห้าพัน feet
Ten thousand feet.
สิบพันหนึ่งหมื่น feet แล้วก็
Fifteen thousand feet.
หนึ่งหมื่นห้าพัน feet ว้าว
Hallelujah.
โอ้โหในหนึ่งหมื่นห้าพัน feet มีเมืองด้วยครับ ว้าวว้าเลยอะ ผวาเลยอะ โอ้โหแทบไม่ได้แตะเมาส์ครับเมื่อกี้ อ๋อ นี่มันล่วงนี่นี่มัน เอ้ยทำไมมันล่วงช้าครับ ทำไมเอ่ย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 ทำไมทำไม หาดูต่อนะครับ ต้องมีอะไรที่ใช้ได้สักอย่าง อืมไป ตุ้งตุ้งตุ้งโหเสียงเพลงมันให้โอ้ย อะไรอะอะไรอะ ลงแล้วลงแล้ว โอ้มืดมืดเหลือเกิน loading loading ไม่ต้องกลัวเกมนี้ loading เร็วนะครับ เราใช้โปรแกรมมาดี ใครมาสวดมนต์แถวนี้ครับเอ่อถ้าไม่อ่านนะ แอนทชวี โอเค He had let a new Eden โอ้ไม่รู้ครับ อาลาเชง for อ่านไม่ทันเนี้ย เฮ้ยเจอไฟแดงหยุด หยุดโอ้โหไม่หยุดครับเอ้ามึนมึน โอเค ว้าวนี่มันใครนี่ คนนี้ทำไมมันไปอยู่บนท้องฟ้าได้นะครับ อย่ารู้นะ ไป เพราะว่ามีกระตุก เฮ้ยมีเลือดด้วยโหเลือดขึ้นมาแล้วครับ เอา เอาล็อกอ่ะ อุ้ยมันปล่อยได้ ไปเรา Find away the city นะครับ โอเคดีกว่า เราไปหาเมือง กด N เหรอ หาทางที่จะไป มันบอกไปทางนี้แล้วก็ไปทางนี้นะครับ เออ มีกี่ทางวะนั่น เออ เฮ้ย เงิน ไปไหนวะ อ้าว อ๋อกลับ
Excuse me.
อ๋อ มัน เจอไอ้นี่นะครับ
Where am I?
อ้าวสวัสดี
Heaven.
Or as close as we'll see till Judgment Day.
อย่ามองดิวะ ไปลงลงลงบันได
Best keep such questions to myself unless I want
สู่ ห้วงห้วง ห้วงอากาศครับ ยังมันยังไม่ใช่ห้วงอวกาศเหมือน Dead Space ครับ
And every year, on this day of days,
อะไรเนี่ยพูดอะไร
we recommit ourselves to our city and to our prophet, Father Comstock.
นักหนา พูดอะไรนักหนาฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
We recommit through sacrifice.
ขอออกไปหน่อยนะจ๊ะ
Is it someone new?
โอ เคเยี่ยม
Someone from the Sodom below, newly come to Columbia to be washed clean before our prophet, our founders, and our Lord?
เอาไง เฮ้ย จะเอาไง วะ สนผมหน่อย
I just need passage into the city.
ผม กระโดดแล้วเนี่ย
Passage to the city.
สนผมหน่อย
Brother, the only way to Columbia is through rebirth in the sweet waters of baptism.
อะไรวะ ไม่สนผมนะครับ ผมกระโดดอย่างเงี้ย อะไรเนี่ย ยังมา ยืนกำมือ
Will you be cleansed, brother?
ผมกระโดดอย่างงี้ ไม่มีใครสนเลยครับ
Hey, I'm just looking to pass through.
ทำไมมองผมก็หมดเลยวะ นี่จับมือ
Hey,
เฮ้ย
I baptize you in the name of our prophet, in the name of our founders, and the name of our Lord.
ไป ไป โอ้ย โอ้โห โดนกดน้ำนะครับ โอ้โห ถึงกับอึ้งเลยทีเดียว
The bosom of Columbia. I don't know, brothers and sisters,
โอ้ ย ทำไมแก่นี่มัน โหดจังวะ
but this one doesn't look clean to me.
โอ๊ะ โอ๊ะสลบเลย อะไรวะ ดำน้ำแค่นี้ไม่ได้ครับ
Who's there? Who's there?
วูแดเฮ้ย นี่ที่นี่มันที่ไหนครับ
What do you want?
เฮ้ย น่ากลัวน่ากลัวจุงเบย
I told you! Not gonna...
Open the door ไป เฮ้ย นี่มันอาณาจักรกำลังจะล่มสลายนะครับ นี่มันเมืองท้องฟ้านี่หว่า เฮ้ยยะแบบเต็มเต็มปากเต็มคำเลยครับอ้วอ้วอ้วไอไอไออยู่ไหน อยู่ไหน ตอนนี้ยังงงกับตัวเองนะครับว่าเราอยู่ที่ไหนนะครับ โอเค รู้สึกว่า part นี้จะไม่ค่อยมีอะไรน่าตื่นเต้นนะครับอ่า
Because the angel That idiot priest needs to learn the difference between baptizing a man and drowning one.
part นี้ยังไม่มีอะไร ตื่นเต้นไปแล้วก็วิ่ง ไปก่อนเลย ได้ยินว่าเกมนี้มัน
I need to find a landmark and figure out where the hell I am.
เฮ้ย Hummingbird โอเคถูกแล้วนะครับ เอ้ย
Just 'cause the city flies don't mean it ain't got its fair share of fools.
น่า ไปไปไป
All right. Still got a girl to find.
ไม่มีอะไรเลย เปิด อ๋อโอ้โหแสงแดดจ้าปิดตานิดนึง ไม่มีอะไรนะโอ้เย่ เสียงเพลงมันให้ซะจริงๆนะครับ โอ้เย่กระโดดไปแล้ว
City Park only docks here between nine A M and eleven.
อ่า
It's got a waterfall and
นั่นใครยืนอยู่อะครับอย่ารู้นะอย่ารู้นะ
Coverage of today's festivities. There will be hot dogs for the men,
โอเควิ่งไปทางนี้นะครับ ไม่น่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงเอ้าแปลงยังไม่ ยังไม่พังเลยจะเปลี่ยนทำไมครับ
Day, citizen. You're looking fit.
เออเล่นน้ำอะไรกันหนูหนูเล่นน้ำอะไรกันนะหนูหนู มีของให้จิกป่ะ นะข่าวว่าเกมนี้ชอบจริงไหมครับมาไป
Sorry, pal. You gotta wait like all the rest.
อะไรวะรีบรีบดิ รีบรีบดิวะ เนี่ยไอ้รถไอ้รถเนี่ยรีบๆเลยคนเขาก็จะข้ามคนเขาจะข้าม คนถังขยะเอ้า เห็นเด็กไปถังขยะนะครับโทษทีโทษที โซนโซนละโซนละ เอ้ยเวทเวทไม่เวทครับโหออกทางนี้ก็ได้ครับเอาเดินออกไม่ได้ด้วย เอ้ย นั่งเดินรอ รอวันที่ฟ้าประทาน ฮู้ ฮู้ มาแล้วครับสะพัดวิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งกับไม่วิ่งมันเหมือนกันเปล่าครับ
Columbia Raffle and Fair. Huh.
He's strong in the sword, but a bit weak in the key and the scroll.
เอ่อเอ่อทางนี้ โอเคมีของอะไรให้ให้เก็บบ้างครับ ว้าววางอย่างเงี้ยขโมย วางอย่างเงี้ยขโมยหมดครับไม่รอดผมหรอก โอ้โหนั่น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  ขโมยคนมันชอบขโมยครับช่วยไม่ได้ ไปโอ๊ยทำไมสิ่งดีๆมันเริ่มแตกๆโอเคทางนี้ลูกศรบางทีมันก็หายไปนะอุ้ย กระตุก
Yeah, that's where they said I'd find her.
อ้าวนี่ไง
Telegram, Mister DeWitt.
Huh.
อะไรเนี่ย
Telegram for you, sir.
โอเคครับโคลัมเบียวู้
DeWitt, stop. Do not alert Comstock to your presence, stop.
เทเลแกรมอะไร นี่
Whatever you do, do not pick number seventy-seven, stop.
ว้าว
Oh, Tess.
ณตอนนี้เลือดเราก็ยังไม่เต็มนะ โอ้นั่นมันของของของไปวิ่งต่อ โอ้ขอดูหน่อยนะเจ๊ ว้าว โอเคไป เอ่อไปไปแล้วก็วิ่งขึ้นมาทางนี้นะครับ จากการสันนิษฐานของเรา
I agree.
โอเคแล้วก็ต้องขึ้นไป
Believe me? If I told you a man could hoist a one-ton stallion
ขึ้น วิ่ง โอ้ยไม่สนไม่สน
would you believe
ไปวิ่งวิ่งอะไรมีขึ้น auto save ด้วยครับ โอเคไป
Have you ever lost
Sorry, pal.
อะไรเนี่ย เอ้าบัตรหมดอีกครับเอ่อจะไปหาบัตรที่ไหนอะ
Howdy, sailor.
หาบัตรไม่ได้ครับเออ ผมว่าเราควรจะหาบัตรนะครับ Find the girl นี่เหรอ Find the girl โอเคครับคุยกับเธอนะครับ
Give me one of those.
With just a whisper,
โอ้อะไรนี่อะไรนี่
they're all ears.
ขอดื่มดื่มเพื่อความ หุย โอ้มีหัวใจด้วย โอ้โหมีจุ๊บ
Mm.
เฮ้ยไอผู้หญิงคนนี้มันใครวะมันใช่คนหรือเปล่าครับ เฮ้ยมันใช่คนหรือเปล่า Enter Enter
The hell was that?
อะไรอะ อย่างนี้เหรออย่างนี้เหรอ อ๋อต้องรีบปล่อย เอา อ๋อเอาหมดหมดเดี๋ยว เข้าไปในร้านเอาขอของหน่อย เยี่ยม ไปครับต้องทำนี้หรือเปล่าวะ เยี่ยมเยี่ยมไม่เบย <coughs> อะไรครับ
Or tails.
เอา tail เอาหยิบ
Come on, let me through.
Or tails.
เงิน tail or tail อ่ะมันบอกให้กด E แล้วก็กด E อย่างเดียวนะครับ
Heads.
head
Told you.
Hmm.
I never find that as satisfying as I'd imagined.
อะไรทำไมมันได้โอ้ วิ่งวิ่งวิ่ง
Chin up
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวแล้ว
next time.
โอเควิ่งไปนะครับอืม
My robot?
อุ้ยอุ้ย
This little beauty?
ไปไหนวะ
The whole division got.
โอเคทางนี้นะครับ เยอะ มันเป็นอะไร โอเคน่าจะวิ่งไปทางนี้นะครับ
What the?
What the อะไร โอ้ยมี progress save ขึ้นด้วยนะครับ ไปวิ่งขึ้นไปนะครับอ่า ไปไป วิ่ง
We'll see about that. I'm feeling lucky.
เออตระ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 
And now, the nineteen twelve raffle has officially begun!
อ๋อไปไป มีอะไรอ่ะ อ้าวหวัดดีเธอหวัดดีเธอนะครับหวัดดี
Mister!
Go talk woman sorry
Sorry, no sale.
Silly.
ไม่ ขายเหรอ
There's never a charge for the raffle. You've been sleeping under a rock?
อันนี้
seventy-seven.
seventy seven
seventy-seven.
โอ้ lucky number อ้าวก็
That's a lucky number.
ถูกเดี๋ยวมันเจ็ดสิบเจ็ดเลย
I'll be rooting for you.
Bring me the bowl!
นะ อะไรเนี่ย
Is that not the prettiest young white girl in all of Columbia?
Prettiest
All right then. The winner is
เอ่อ
number seventy-seven!
seventy seven
Oh, what do you know?
Over here! He's the winner!
Number seventy-seven, come and claim your prize!
อ้าว เรานี่วะโอ้โหเราถูกครับเราถูกโอ้โหเราถูกครับอะไรเนี่ย please please don't do this
It was me. It was all me. Please, please.
อ้าวไอ้พวกนี้ถูกจับมานี่หว่านะครับ
Please, what are you doing?
Come on! Are you gonna throw it, or are you taking your coffee black these days?
อ่าไปอะไรมันให้ทำอะไรครับ
I'm the one you want.
Oh, looks like we've got a shy one here. We've got to do something about... Wait!
อุ๊ย อะไรอ่ะ
It's him! Now, where'd you get that brand,
เฮ้ยทำไมไม่ให้โยนวะ
boy? Don't you know that makes you the backstabbing snake in the grass false shepherd?
อะไรวะ อ่ะผมก็กำลังนึก
And we ain't letting no false shepherd into our flock.
อยู่ จะทำอะไรดีครับ
Show 'em what we got planned, boys!
เฮ้ยอุ้ยมันจะสับหน้าเราแล้วจับลูกนี่ยัดโอ้โหหน้าเละครับ
Him! Stop him!
อ๋อกด F มารีโอเครู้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 แล้วรู้
Come on, move it, move it.
มามา อ้าอ้ามามาอ้ามามากันหมดมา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 ครับมาครับมาครับโอ้โหสนุกเลยสนุกเลยขอเก็บของก่อนเดี๋ยวพี่เก็บของไอ้คนข้างล่างก่อนครับโอเคโอ้ไปเยี่ยมไปเบยไหนคนไหนอีกไปทางนี้เองครับไปทางนี้
This way! Cover the gate!
โอ้เอออะไรอะไรวะโอ้ยได้ปืนมาด้วยเว้ยโอเคน่าจะเยี่ยมอยู่นะครับได้ปืนมาเดี๋ยวเราจะลองปืนกันเลยแล้วกันโอเค ไป
Son of a bitch is in the park!
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
Don't let him escape!
รู้สึกว่าเยอะนะครับรู้สึกว่าเยอะอ่า headshot headshot ฝีมืออย่างเราอ่ะอ่ามามามา เยี่ยม อ่าเยี่ยมไปเบยเยี่ยมไปเบย เอาทำไมมันยิงเราวะ ใส่ใส่ใส่แล้วกระสุนไอ้นี่ไอ้นี่ยิงยิงยิง ยิงยิงโอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ จะรีบเลยครับ ทำไมมันอึดจังวะ รู้สึกว่าอึดนะครับ โอเคเยี่ยม เราต้องปลอดภัยไว้ก่อนนะ โอเคไปไป ง่ายง่ายไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรยากไม่มีอะไรยาก อุ้ยอุ้ยข้างหน้าเยอะ โอ้โห headshot เฮ้ยอย่าอย่ามาอย่ามา เตือนแล้วนะเตือนเตือนแล้วนะ เตือนแล้วนะเตือนแล้วนะ ไม่เชื่อ ไม่เชื่อก็ตามใจนะครับ โป้โป้ อันนี้ยิงอัดหน้ายิงอัดหน้า วิ่งวิ่งเดี๋ยว ข้างหน้ามีอยู่นะครับโอเค เฮ้ยมี อะไรวะ หลบหลบหลบ โป๊ะ headshot โป๊ะโป๊ะ ฝีมืออย่างเราอ่ะมันไม่พลาดมันไม่พลาด อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ยอุ้ย เดี๋ยวมันเห็นนะครับเดี๋ยวมันเห็น เอ่อ ไอที่สีเขียวเราหมดแล้ววะ อ่ามามา วู้มันเก่งจุงเบยครับ โอ้โหทำไมมันเก่งงี้ อ่ามา เออ ยิงไม่โดนเลยครับ ทำไมมันยิงไม่โดนวะ โอเค เมื่อนั้นพังแล้วถึงเวลาที่จะออกโรงครับ เยี่ยมไปเบย เยี่ยม มันจุงเบยนะครับมันจุงเบย เอออะไรอะไรโอ้โหโอ้โห อะไรวะ เดี๋ยวหลบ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 นะครับหลบ ต้องต้องวิ่งหลบต้องวิ่งหลบโอเคโอ้โอ้โหโอ้โห โป้งโป้ง โป้งโป้งโป้ง เยี่ยม โอเคตอนนี้เราก็ยังยังไม่ตายสักนิดนะครับยังไม่ตาย ก็เสียวตายอะ โอเคเยี่ยมไปเบอร์นะครับโอ เค
It's getting hot. What's going on?
เฮ้ย โหนั่นมันบอส ยิงยิงยิงโอ้โหบอสบอสเหรอบอสเหรอบอสก็บอสมาบอสก็บอส เอออ้ามาบอสบอส บอสก็บอสอ้าวบอสตายแล้วเหรอ
Some kicks.
โหเยี่ยมไปเบยกินหน่อย
Well, you only live once.
เฮ้ยอุ้ยขอกินขอกิน อุ้ยมือไหม้โอ้ไม่นะมือไหม้นะโปไม่น่าเชื่อโอ้ โอ้แล้วแต่กระดูกแล้วโอ้ไม่โอ้ อ้าวหายโอ้เยี่ยมไปเบย ตกใจแทบตายไม่สนไม่สน บอสมันเกือบทำให้ผมตายแล้วไอ้บอสนั่นนะโอเคถ้าเอ้า
That wasn't no sample.
เดี๋ยวมีอะไรก็อ่าค่อยเอาไปต่อ part หน้าตอนหน้าเลยนะครับละกันนะครับโอเคทั้งนั้นบ๊ายบายเย่ baby
Make me come alive, come on and turn me on. Touch me, save my life, come on and turn me on. I'm so young to die, come on and turn me on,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  turn me on. Make me come alive, come on and turn me on. Touch me, save my life, come on and turn me on. I'm too young to die, come on and turn me on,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  turn me on.